จะทันไหมนะ อ้าวสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมหนึ่งสุขเกษมครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บริษัทสุขเกษมทรัคอีกเช่นเดิมครับผมและวันนี้นะครับผมอยากจะนำเสนออีกธุรกิจหนึ่งครับของสุขเกษมทรัคเป็นรถบรรทุกมือ2สภาพใหม่นะครับและที่อยู่ด้านหลังผมนะครับผมจะเป็นรถบรรทุก10ล้อนะครับฮีโน่ซีรีส์7รหัส E13C นะครับ410แรงม้าส่วนตัวกระบะนะครับผมเป็นกระบะดำนะครับความยาวเนี่ย6เมตรกว้าง2เมตร50และที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับยางเรเดียน R11 11 เส้นนะครับผมที่สุขเกษมทรัคนะครับเราทำธุรกิจเกี่ยวกับรถบรรทุกมือ2สภาพใหม่มานานถึง30 ปีนะครับผมและได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้และวันนี้ลูกค้าเดินทางจากจังหวัดอุดรธานีจะมารับรถคันนี้ครับ จุดเด่นของเรานะครับเรื่องราคาพอทุกท่านเห็นราคาแล้วเนี่ย ราคาต่ำกว่ารถใหม่เกือบ 50-50% เลยทีเดียวครับและเรายังมีการรับประกันหลังการขายไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายระยะเวลา 30 วันและมีอะไหล่มือสองไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการด้วยครับ สวัสดีครับโอ้โหพี่พินสวัสดี
เป็นยังไงไม่ได้เจอกันตั้งนาน
มาจากไหนเนี่ย
มาจากจังหวัดอุดรครับผม
อ๋อนึกว่ามาจากอุบล โอเคเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลย เป็นยังไงบ้างครับคุณวินครับผมวันนี้ได้มาตรวจรถด้วยตัวเองแล้ววันนี้ครับผม
มาซื้อร้านนี้หนึ่งคือสภาพนี่ 95-100% เลยไม่มีแบบว่าย้อมแมวมาขายเลยร้านนี้สภาพแบบรถป้ายแดงป้ายแดงเลยที่ออกมาแต่ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าในครึ่งหนึ่งที่ผมใช้คันแรกสภาพยังไม่มีอะไรเสียหายเลยครับใช้มา 4-5 ปีแล้ว
ครับแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่คุณวินนะครับได้มาออกรถกับทางสุขเกษมทรัคนะครับยังไงวันนี้นะครับล้อหมุนขอยได้เงินนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับผมขอบพระคุณคุณวินมากครับ
ครับผม ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับผม และ EP 2 นี้นะครับเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเรายังมีอีก1คันนะครับผมเดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่เซ็นทรัลโฮมบุญถาวรนะครับแล้ววันนี้นะครับผมได้มีนัดส่งรถบรรทุกกับผู้บริหารหนุ่มนะครับคือน้องแบงค์นะครับผมแห่งเซ็นทรัลโฮมบุญถาวรครับผมและผมได้ทำการตรวจสอบสภาพรถเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะส่งมอบแล้วครับ อ้าวน้องแบงค์สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้มาส่งรถด้วยตัวเองเลย
แน่นอนครับผมวันนี้ต้องมาส่งรถด้วยตัวเองครับผม
เยี่ยมเลยครับพี่หนึ่ง นี่แหละผมถึงใช้บริการสุขเกษมทรัคมาตลอด
นั่นน่ะสิครับ ผมก็อยากจะถามน้องแบงค์นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นคันที่ 4 แล้วทำไมถึงจะใช้บริการของสุขเกษมทรัคครับผม
เพราะความคุ้มค่าที่พี่หนึ่งคอยแนะนำว่าอะไรที่ต้องเปลี่ยน อะไรที่ยังใช้ได้ อะไรที่ต้องใช้ของใหม่ พี่หนึ่งก็ยังแนะนำว่าอันไหนควรประหยัดได้ก็ควรประหยัด แล้วก็เรื่องของการตรงต่อเวลานัดคำไหนคำนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับนักธุรกิจอย่างเรานะครับ
และสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการกับเรานะครับผมจะได้รับบริการดีๆ แบบนี้อย่างน้องแบงค์นะครับผมในทุกๆคันนะครับ และนี่คือหนึ่งในบริการของสุขเกษมทรัคไม่ว่าคุณจะต้องการรถบรรทุกมือสองสภาพใหม่ หรือรถใหม่รับต่อตัวถังและติดตั้งเครน และแม้จะเป็นหน่วยงานราชการที่ต้องการรีโนเวทซ่อมบำรุงรถของท่าน อย่าลืมนะครับ เพราะเราคือสุขเกษมทรัคครบเครื่องเรื่องรถบรรทุกครับ